สวัสดีครับ ผมชื่อวัฒวุฒิ คาด Sung Noen นะครับ ตำแหน่งก็เป็นประธานสภาขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดจิกนะครับ วันนี้นะครับก็จะพามาเยี่ยมชมนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ ซึ่งผมได้ปลูกไว้กินเองนะครับในครัวเรือนนะครับ ก็เริ่มจากเมื่อก่อนนะครับ ก็ปลูกในส่วนของเฉพาะในกระถางนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ ก็มีในช่วงวิกฤตที่เกิดโควิดปี 2563 นะครับ ช่วงนั้นก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็ได้กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ได้ประโยชน์จากการที่เราปลูกผักในกระถางช่วงนั้นนะครับ ก็เก็บนะครับ เก็บรับประทาน เก็บทำกับข้าวในครัวเรือนของเรา ก็รู้ว่าการที่เราได้ปลูกผักสวนครัวเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะครับ ในเวลาที่เราเกิดวิกฤตเราไม่มีอะไรกินนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาพืชผักจากตรงนี้ไปนะครับ ประกอบอาหารได้นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกครัวเรือนนะครับ ได้มาทำกิจกรรมในการปลูกผักนะครับ ไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ โดยที่สำคัญที่สุดก็คือผักปลอดสารพิษนะครับหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้ลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ และทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ ถ้าเกิดวิกฤตอะไรต่างๆนะครับ อย่างน้อยในครัวเรือนของเรานะครับ มีผักสวนครัวนะครับ ก็สามารถที่จะนำมาประกอบอาหารเพื่อประทังชีวิตได้นะครับ